สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิม1ทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีตุลนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอโทษนะครับผมผู้แฟนรายการทุกท่านด้วยนะครับผมโดยเฉพาะตั้งแต่ราศีสิงห์ลงมาเลยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยผมก็ติดภารกิจนะครับผมเปิดกิจการใหม่นะครับผมขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาได้มาอัดคลิปนะครับผมค้างไว้นานมากนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมเคลียร์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็สามารถกลับมาอัดคลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะกลับมาอัดคลิปทุกวันเช่นเดิมแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเวลา 6 โมงเย็นนะครับผมดูดวงฟรีคนละ1คำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมไลฟ์สดนะครับเจอกันนะครับผมไม่ใช่ 6 โมงเย็นสิ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมเปลี่ยนเวลาแล้วนะครับผมต้องรอผมปิดร้านก่อนนะครับและใครมีเวลาว่างก็เข้าไปเจอกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ก็ยังมีเช่นเดิมนะครับผมสามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทำคลิปราศีเสร็จผมจะทำรวมคลิปนะครับผมก็คือรวมทำนายรวดเดียวเลยให้ครบทุกคนเลยนะผมคนที่ยังค้างๆอยู่ก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้แน่นอนนะผมตามสัญญานะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะร่วมสนุกเหมือนเดิมก็เขียนชื่อแล้วก็คำถามเอาไว้ได้เช่นเดิมนะครับผม คลิปพี่อากาศยังมีอยู่นะครับผมหลังจากนี้ก็จะเร่งทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับกับแฟนรายการ Tarot with Tul นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมทำสแตมป์เอาไว้ให้ด้วยนะผมลืมนะครับไม่ได้อัดคลิปนานนะครับผม ในช่องทางคอมเมนต์นะครับผมใครอยากกดเข้าไปดูในช่วงไหนนะครับผมการงานการเงินความรักก็เข้าไปดูได้เลยนะผมในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่า อยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงานของชาวราศีตุลนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับของชาวราศีตุลนะครับผม ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมการงานของคุณจัดว่าค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะผมต้องมีการติดต่อประสานงานแบบว่าไม่เว้นแต่ละวันเลยนะผมต้องมีการตามติดกับงานมากพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวติดต่อตรงนู้นเดี๋ยวติดต่อตรงนี้นะผมค่อนข้างจะยากลำบากและคุณก็พึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้เอาซะเลยนะผมค่อนข้างจะมีความเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานหนักพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเป็นการเหน็ดเหนื่อยที่ค่อนข้างจะมีความสุขนะครับผมคุณจะทำมันด้วยใจรักเลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีตุลนะช่วงนี้ทำงานหนักทำงานเหนื่อยแล้วผมไม่ค่อยจะมีใครช่วยแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะผมคุณรู้สึกมีความสุขมากๆนะผมรู้สึกว่าการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมาได้ถูกทางแล้วผมแล้วก็จะเป็นงานที่คุณค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็ค่อนข้างจะสนุกที่ได้ทำมันถึงจะเหนื่อยถึงจะยากถึงจะลำบากแค่ไหนแต่มีความสุขเข้ามากำกับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ อะไรครับสร้างความสบายใจให้กับชาวราศีตุลมากพอสมควรนะช่วงนี้ทำงานหนักทำงานเหนื่อยแต่ก็ไม่รู้เป็นไรนะผมค่อนข้างจะมีความสุขกับงานเอาซะมากๆเลยนะครับผมเป็นเลเวอร์ขึ้นมาคู่กับตัว5เหรียญเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีตุลถึงจะหนักถึงจะเหนื่อยแต่ก็พร้อมสู้เสมอเพราะว่าคุณค่อนข้างจะมีความสุขแล้วก็ยิ้มได้ทุกวันที่เวลาที่คุณได้ทำงานนะผมไม่ค่อยจะกลัวความเหนื่อยยากลำบากสักเท่าไหร่สำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้กำลังใจค่อนข้างจะมาดีเพราะว่าคุณค่อนข้างจะรักในงานที่คุณทำเอาซะมากๆนะผมเพราะฉะนั้นจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีที่ได้ทำงานอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีตุลในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมและพอเข้าสู่ในเดือนมิถุนายนนะประมาณช่วงต้นเดือนเลยนะครับผมคุณค่อนข้างที่จะเห็นอนาคตกับการทำงานของคุณเป็นอย่างดีเลยนะผมค่อนข้างจะมีการวางแผนเพื่ออนาคตเป็นอย่างดีแล้วคุณก็จะต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดของคุณเอาซะมากๆด้วยนะผมช่วงนี้พลังของความเป็นพระเดชของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีออร่าจับเลยนะผมคุณจะมีคำสั่งหรือว่ามีคำพูดที่เด็ดขาดฉับไวเอาซะมากๆการตัดสินใจของคุณเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ฉับไวเอาซะมากๆนะผมจนในบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ้ยคุณเผด็จการมากเกินไปไหมนะผมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมคุณมีการวางแผนเพื่ออนาคตหรือว่าคุณมีการคิดล่วงหน้าเอาไว้แล้วหลายขั้นตอนนะผมแล้วคุณก็ตัดสินใจอะไรกันกับมันด้วยความรวดเร็วนะผมเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาเข้ามานะผมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนอย่างที่บอกนะผมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณมีการประเมินสถานการณ์แล้วก็ตัดสินใจมันได้เป็นอย่างดีทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเคลียร์มันไปได้อย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลช่วงนี้สมองค่อนข้างจะปราดเปรื่องแล้วก็ตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดนะผมทำให้ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณกลับมาเข้าที่เข้าทางได้ดีมากๆนะผมกิจการการงานของคุณที่ได้เริ่มต้นเอาไว้หรือว่าได้พัฒนาเอาไว้นะผมคุณใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดและฉับไวสามารถทำให้คุณผ่านมันไปได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในทิศทางที่ดีเอาซะมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยชาวราศีตุลค่อนข้างจะสมองเปิดนะครับผมมีการวางแผนอย่างรอบคอบมีการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับผมทำให้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะเป็นเดือนแห่งการ เริ่มต้นของกิจการการงานของคุณที่ค่อนข้างจะดีเอาซะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมเป็น Page of Pentacles หมายถึงการเริ่มต้นที่ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกเวลาเอาซะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นกับการเคลียร์กับระบบอะไรต่างๆภายในของคุณหรือแม้กระทั่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่คุณจะมีความสุขที่ได้ทำมันนึกออกไหมครับและมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาวราศีตุลนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับดวงการงานของชาวราศีตุลนะครับผมขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีตุลนะครับผม ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ดวงการงานของชาวราศีตุลเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆเลยนะผมค่อนข้างจะมีแต่พลังงานบวกเข้ามาเลยนะผมคุณจะได้รับความมั่นคงมั่งคั่งมากๆนะผมในเดือนมิถุนายนนี้นะผมในบางคนเนี่ยถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลากิจการการงานค่อนข้างจะไหลมาเทมาเลยนะครับผมอย่างผมเนี่ยครับผมเปิดกิจการของตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมาถูกทิศถูกทางนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะผลิดอกออกผลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมผมก็ราศีตุลนะครับผมช่วงนี้กิจการการงานค่อนข้างจะรุ่งถึงรุ่งมากๆนะผมหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมค่อนข้างจะมีดวงมีโชคส่งเสริมนะผมในบางคนเนี่ยถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การผลักดันสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับแรงผลักดันนะครับผมทำให้การงานเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตไปแบบรวดเร็วมากๆเรียกได้ว่ากระโดดข้ามขั้นเลยนะผมเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือนะผมการงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะผมมีอะไรครับมีออเดอร์เข้ามาถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะผมเรียกได้ว่ามีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสายถ้าคุณทำงานประจำก็เช่นกันนะผมคุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมากขึ้นนะครับผมทำให้การงานของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วเอาซะมากๆเลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับดวงการงานของชาวราศีตุลเนี่ยจัดว่าเติบโตไปได้อย่างดีแล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดเอาซะด้วยทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความมั่นคงกับหน้าที่การงานของคุณเอาซะมากๆนะผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการพัฒนาหรือว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับผมมีเกณฑ์จะได้บอกว่าอะไรครับรับความมั่นคงมั่งคั่งได้ดีในเดือนมิถุนายนนี้นะผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์ที่ได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยจะเติบโตไปได้แบบก้าวกระโดดเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมอาจจะว่าเกณฑ์การงานอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คุณทำมันด้วยใจรักนั่นแหละครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลานะครับผมแล้วก็มาได้ถูกทางแล้วนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมคุณกำลังมีความสุขกับงานที่คุณกำลังทำอยู่นะครับต่อไปดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าดวงการเงินจะเป็นยังไงการงานค่อนข้างจะรุ่งถึงรุ่งมากๆการเงินจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีตุลนะครับผมในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีตุลนะครับผม ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีตุลนะครับผมดวงการเงินของชาวราศีตุลนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางหรือว่าจะได้พัฒนาการเงินไปได้เป็นอย่างดีนะผมการเงินของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะก้าวหน้านะผมในบางคนอาจจะมีการเดินทางไปในสถานที่ไกลๆก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็มีการพยายามที่จะสร้างเม็ดเงินมากพอสมควรนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการพัฒนาหรือว่ามีการเดินทางเพื่อที่จะหาเงินหาทองมากพอสมควรเลยนะผมในบางคนอาจจะอยู่ไม่ค่อยจะติดที่อย่างผมเนี่ยครับผมมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางมันก็ค่อนข้างที่จะตรงนะถ้ากับผมนะครับผมค่อนข้างที่จะตรงก็คือมีการเดินทางเพื่อที่จะไปสร้างเงินสร้างทองนะผมค่อนข้างที่จะเป็นในรูปแบบนั้นนะผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะครับผมชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางแล้วก็จะต้องไปทำอะไรครับพยายามที่จะสร้างเม็ดเงินขึ้นมานะผมหรือในบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่จะต้องติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของทางการเงินก็เป็นไปได้นะผมแล้วคุณก็มีความพยายามทุ่มเทกับสิ่งนี้เอาซะมากๆตัวของ Knight of Wands ถ้าไม่เกี่ยวกับการเดินทางก็เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานนะผมแล้วก็มีตัว8เหรียญมากำกับหมายถึงความพยายามมุมานะเกี่ยวกับทางการเงินเอามากๆด้วยนะผมแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือน มิถุนายนนะผมการเงินของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควรเลยนะผมค่อนข้างที่จะมีแรงผลักดันสนับสนุนมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามาจากคนรอบข้างหรือมาจากหุ้นส่วน หรืออะไรใดก็ตามนะผมคุณจะรู้สึกว่าคุณจะมาได้ถูกทางแล้วก็ค่อนข้างจะได้รับความเป็นธรรมทางการเงินมากพอสมควรเลยนะผมในบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายไปกู้ยืมเงิน หรือไปอะไรต่างๆ ก็เป็นไปได้ แต่ก็ค่อนข้างจะอยู่ในทิศทางที่ดีมากพอสมควรเลยนะครับผมถ้าในบางคนไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายหรือต่างๆเนี่ยคุณก็จะได้รับชัยชนะดีพอสมควร แล้วก็ได้รับเงินทองค่อนข้างจะไหลมามากพอสมควรเลยนะครับผมช่วงต้นเดือนเนี่ยจัดว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะผมคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยมียังไงครับทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นธรรมสำหรับการเงินของคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนการเงินของคุณค่อนข้างจะติดขัดพอสมควรเลยนะผมเงินไม่ค่อยจะเข้าดีมากสักเท่าไหร่นะผมถือว่าค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยกับการหาเงินมากพอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่ากิจการการงานของคุณที่คุณได้พยายามหรือว่าทุ่มเทกับมันเนี่ยมันอะไรครับมันเหมือนกับต้องใช้เงินหมุนมากพอสมควรนึกออกไหมครับทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดกับเรื่องการเงินไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำงานแล้วก็มันต้องใช้เงินหมุนหรือว่าจะต้องที่จะดึงหน้ามาโปะหลังแล้วก็ทำให้คุณเกิดความช็อตขึ้นมาได้พอสมควรเหมือนกันนะครับผมในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะผมว่าการเงินของชาวราศีตุลจะเป็นยังไงอีกนะครับผม ในบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายเงินมากพอสมควรทำให้การเงินของคุณเนี่ยขาดมือไปในช่วงหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีตุลนะครับผมอย่างไรก็ตามผมคุณสะดุดไปได้แค่แป๊บเดียวแล้วผมอาจจะมีภาวะของการที่เหมือนกับการลงทุนแล้วก็เกิดการช็อตไปอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามดวงชะตาจะพลิกกลับนะผมคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือว่าได้รับโชคลาภทางการเงินมาช่วยสนับสนุนนะครับผมทำให้ภาวะที่มันตึงมือหรือว่าภาวะที่เสียเงินเสียทองไปเนี่ยมันกลับมาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะผมและคุณก็จะเป็นช่วงที่คุณหาเงินหาทองได้เก่งมากๆนะผมสมองค่อนข้างจะเปิดเลยนะผมจะเป็นตัวของ Magician เนี่ยหมายถึงว่ามีเซนส์ในการหาเงินได้เป็นอย่างดีนะผมค่อนข้างจะดวงดีทางการเงินนะแต่ว่าอาจจะมีสะดุดไปบ้างนะผมพอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนเนี่ยอาจจะมีภาวะช็อตไปแต่ก็ไม่นานนะผมคุณจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างเร็วมากแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะความชาญฉลาดในการจัดการทางการเงินแถมยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันส่งเสริมซะด้วยนะผมทำให้เงินทองของคุณเนี่ยจะกลับมาเข้าที่เข้าทางและดวงชะตาจะพลิกกลับได้อย่างรวดเร็วนะผมจะมีโชคมีลาภมีเกณฑ์จะได้รับจับเงินก้อนใหญ่เลยนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะผมเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยนะผมดวงชะตาของคุณจะพลิกกลับนะผมหลังจากที่คุณเจอปัญหาตึงๆสักช่วงหนึ่งนะผมในช่วงเดือนมิถุนายนในช่วงกลางเดือนนะผมแต่สุดท้ายแล้วดวงชะตาคุณจะพลิกกลับและมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะผมมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินแบบว่าจากลูกค้าจากออเดอร์ใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งจากโบนัสหรือจากเงินเดือนที่ได้รับเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้นะผมเพราะไพ่ของคุณเนี่ยเป็นตัวของ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันสนับสนุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะได้รับการเลื่อน ปรับเงินเดือนขึ้นหรือได้รับโบนัสก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ดวงชะตาจะพลิกกลับแล้วก็อาจจะได้รับออเดอร์ใหญ่หรือว่าได้รับเงินก้อนใหญ่ในเดือนมิถุนายนนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมมีสะดุดบ้างนะผมในช่วงต้นๆในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาได้ดีเช่นเดิมนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับ ต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่านะครับผมการงานรุ่งนะผมการเงินมีสะดุดบ้างแต่ก็จะกลับมาดีได้อย่างดังเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำนะครับผมมาดูดวงความรักของชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขอดวงความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของชาวราศีตุลนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวราศีตุลนะครับผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายนคุณมีเกณฑ์ที่ต้องมีการมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งจนในบางคนในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นเกือบจะร้างลาเกือบจะเลิกกันไปเลยก็เป็นไปได้นะผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะเคลียร์ใจกันได้นะผมและคุณจะกลับมาดีกันได้เช่นเดิมนะผมคุณจะวางอนาคตไปร่วมกันนะหลังจากที่ทะเลาะกันแบบจนแทบจะเดินจากกันไปเลยนะผมเป็น10ดาบขึ้นมาแต่ดันมี4ไม้เท้าขึ้นมากำกับนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้จะทะเลาะอะไรกันหนักหนาสาหัสแค่ไหนแต่คุณก็จะกลับมารักกันได้เผลอๆรักกันได้ มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับผมทั้งคุณและคู่ของคุณนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผมและพอเข้าสู่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประคับประคองความรักกันได้เป็นอย่างดีหลังจากที่บู๊สะบั้นหันแหลกกันมาก็จะกลับมาหวานกันนะครับผมจะกลับมามีความมั่นคงซึ่งกันและกันแล้วก็เริ่มต้นความรักกันใหม่อีกครั้งนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะเกณฑ์ความรักจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนเอาเจ้ากรรมเอาอีกแล้วนะผมมีปัญหากันอีกแล้วนะมีภาวะของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำตัวค่อนข้างจะดื้อด้านเอาแต่ใจมากพอสมควรนะครับผมเป็นแฮงแมนเลยนะเป็นลักษณะที่โลกส่วนตัวสูงเป็นกบฏดื้อดึงพูดอะไรก็ไม่ฟังนะผมมาอีกแล้วผมรุ่มรุ่มดอนดอนเหมือนกันนะครับผมมีลักษณะที่ค่อนข้างจะทำตัวขวางโลกกับคุณมากพอสมควรเลยนะคู่รักของคุณนะครับผมค่อนข้างที่ทำตัวแปลกๆพูดอะไรก็ไม่ฟังแล้วก็ค่อนข้างที่จะดื้อดึงกับคุณมากพอสมควรเลยนะครับผมทำตัวเป็นกบฏใส่คุณอีกแล้วนะผมในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับผมความรักเนี่ยค่อนข้างจะหวือหวามากพอสมควรเลยนะสำหรับชาวราศีตุลเดี๋ยวมาดูไพ่ประกบให้ต่อดีกว่านะครับผมว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีตุลนะครับ เรียกได้ว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแบบของจริงเลยนะผมวันไหนที่สุขก็สุขสุขนะผมคุณเจอคู่รักที่ ขึ้นสุดลงสุดนะครับผมวันไหนที่จะสร้างเรื่องปวดหัวให้คุณเนี่ยคนก็ แทบ จะแบบอยากจะบีบคอให้ตายไปคามือเลยนะผมแต่วันไหนที่เขาจะมาเติมเต็มให้คุณเนี่ยเขาก็หวานดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีออดอ้อนเอาใจดูแลสารพัดในบางคนเนี่ยอาจจะดูแลคาบเลยไปถึงเรื่องการเงินการทองก็เป็นไปได้แต่วันไหนที่เขาจะกวนประสาทคุณเนี่ยคุณก็แทบที่จะเหนื่อยใจกับพฤติกรรมของเขาไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมคุณก็ยังมองเห็นอนาคตไปร่วมกันอยู่นะครับผมแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันอยู่เสมอๆแล้วในบางคนอาจจะเป็นรักทางไกลก็เป็นไปได้นะผมสำหรับชาวราศีตุลเพราะว่ามีหนึ่งดาบเข้ามากำกับด้วยนะผมเพราะฉะนั้นความรักสำหรับชาวราศีตุลก็จะเป็นลักษณะเดียวกับการเงินนะครับผมวันไหนดีก็ดีดีดีไปเลยนะผมดีใจหายวันไหนร้ายก็ร้ายจนปวดหัวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับดวงการเงินของชาวราศีตุลเนี่ยมันจะมีสะดุดเนี่ยมันจะพลิกกลับมาดีไปเลยนะแต่ดวงความรักของชาวราศีตุลเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ขึ้นขึ้นลงลงนะผมวันไหนดีวันไหนน่ารักก็น่ารักวันไหนที่จะสร้างความปวดหัวให้คุณเนี่ยคุณก็จะ แทบจะระเบิดเพราะว่านิสัยใจคอของเขาเนี่ยอาจจะแปลกประหลาดไปสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าถือไพ่ของตัวแฮงแมนนะผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณก็ค่อนข้างจะเป็นส่วนเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็มีภาพของการที่มองไปในอนาคตร่วมกันได้ดีอยู่นะครับผมเพียงแต่นิสัยของคนรักคุณเนี่ยอาจจะแปลกประหลาดไปสักนิดนึงนะครับผมสำหรับชาวราศีตุลนะครับผม ก็เจอคนแบบว่านิสัยแปลกๆยังไงก็ทำใจนิดนึงนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามความรักของคุณก็จัดไว้อยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรนะครับสำหรับ คนมีคู่ที่เกิดในราศีตุลนะครับผมต่อไปเรามาดูความรักของชาวโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าชาวโสดจะเป็นยังไงนะผมสำหรับชาวโสดนะผมในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมก่อนจะเข้าสู่เดือนมิถุนายน ความรักของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ลุ่มๆดอนๆพอสมควรเหมือนกันนะครับผมไปรักไปจริงจังกับใครเดี๋ยวก็เจอเรื่องผิดหวังเดี๋ยวก็ไปเจอเขามีเจ้าของแล้วเดี๋ยวก็ไปเจอว่าเรื่องอะไรให้คุณผิดหวังแล้วก็เจ็บปวดอยู่เป็นประจำนะผมแต่ว่าเจ็บปวดได้ไม่นานเดี๋ยวก็ไปเจอความรักครั้งใหม่อย่างรวดเร็วแล้วความรักค่อนข้างจะหวือหวานะผมเดี๋ยวเข้ามาไวก็จบไวแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ไวเช่นกันนะครับผมช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ความรักของคุณขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับผมถ้าว่าคุณผิดหวังกับความรักไม่เกินวัน2วันเดี๋ยวจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะผมแล้วก็ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการพัฒนาความรักไปกับใครบางคนนะครับผมมีลักษณะของการที่ได้เริ่มต้นกับความรักได้เริ่มต้นที่จะพูดคุยกันแบบโรแมนติกมากพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้หรือถ้าไม่ใช่คนที่อายุมากกว่าคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะผมเข้ามาในชีวิตคุณนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับผมแล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการพัฒนาความรักแบบ in love แบบพูดง่ายๆนะผมกับคนคนนี้นะผมในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะผมกลางเดือนนะผมกลับกลายเป็นว่าคนคนนี้ที่ดูเหมือนจะดีนะดูเหมือนแบบจะโรแมนติกนะผมกลับกลายเป็นว่าคุณเจอกับสายแบบว่า Hangman นะผมสาย Hangman เนี่ยหมายถึงว่าคนที่ทำตัวแปลกๆนะผมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวหายเดี๋ยวมานะผมแล้วก็บางวันก็มีความสุขแล้วผมบางวันก็มาเติมเต็มความรักให้คุณนะครับผมคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างจะแปลกประหลาดหาตัวจับยากพอสมควรเหมือนกันนะครับผมวันไหนมาดีวันไหนมาแบบว่ามาเต็มให้คุณเนี่ยก็มาเป็นแบบว่า10เหรียญเลยมาเต็ม10เลยนะผมแต่วันไหนที่จะกวนประสาทวันไหนที่จะหายก็หายไปเฉยๆนะผมคุณจะเจอกับสายที่เข้าถึงค่อนข้างจะลำบากมีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะปวดหัวกับเขาไม่ใช่น้อยแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเขาไปได้ก็มีเช่นกันนะครับผมเป็น3เหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชาวโสดเนี่ยคุณจะเจอกับสายบอกว่าสายโลกส่วนตัวสูงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมาหายหายแล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้แต่เวลาที่เขามาเนี่ยเขาก็มาที่ดีแล้วก็มามีคำมั่นสัญญาแล้วก็พร้อมจะวางแผนอนาคตไปร่วมกับคุณแต่วันไหนที่เขาจะหายหรือว่าวันไหนที่เขาจะกวนปวดประสาทคุณเนี่ยก็จะปวดประสาทคุณไม่ใช่น้อยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีตุลคุณเจอคนที่ค่อนข้างจะโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะอะไรครับความสัมพันธ์จะแบบว่า ไม่ค่อยจะคืบหน้าไปสักเท่าไหร่พอนิสัยเขาอาจจะแปลกมากเกินไปสักนิดนึงนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็มีอนาคตแล้วก็อาจจะให้ความสุขกับคุณได้มากพอสมควรคนหนึ่งเลยนะผมจะเข้ามาในชีวิตของคุณและในบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเลยก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวราศีตุลนะครับผม ก็ค่อนข้างจะเจอกับสายอินดี้นะครับผมสำหรับชาวราศีตุลก็ปวดหัวนิดนึงนะครับผมสำหรับทั้งคนมีคู่และคนโสดนะครับผมอ่ะแล้วในวันนี้นะครับผมก็จบคำทำนายของชาวราศีตุลเพียงเท่านี้นะครับผมและหลังจากนี้ก็กลับมาเจอกันทุกวันเช่นเดิมนะครับสำหรับแฟนรายการ Tarot with Tul นะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการเปิดกิจการเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ตัวแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็จะกลับมา โฟกัสกับการดูดวงด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวแฟนรายการ Tarot with Tul นะครับผมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดถูกใจถูกกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tarot with Tul นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมไม่ได้อ่านคลิปนานนี่ ติดๆขัดๆไปบ้างนะครับสำหรับชาวละ แฟนรายการนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับอ่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้ก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ